บ้านเฮาให้โชคสวัสดีที่สู้ผู้สุขคนครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาของปู่ศูนย์เจ็ด วันศุกร์ที่สามสิบ พฤษภาคมสองห้าหกแปด วันสุดท้ายของเดือนพฤษภาเนาะพี่น้องเนาะ ของปู่ศูนย์เจ็ดนี่ เขาตะเลขวิ่งพี่น้องเลขวิ่งของปู่นี่เขาตัวเน้นอยู่ เพราะว่าเลขมันออกกัน เจ็ดสี่เนาะเลขล่างออกหกสาม ปู่ก็เน้นติดเจ็ดอยู่นี่ มันบ่มีเจ็ดสี่ แต่เจ็ดหก เอาสายวิ่งสายรูดได้อยู่หรอกเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเจ็ดกับแปดปู่เน้นที่ เจ็ด เข้าตัวเน้นอยู่พี่น้อง ปู่ศูนย์เจ็ดเราก็มาตามกันต่อ วันศุกร์ที่สามสิบ วันศุกร์ที่สามสิบ ปู่ศูนย์เจ็ดเด้อพี่น้องเลย วันศุกร์ที่สามสิบ ลาว ลาวพัฒนา ปู่ศูนย์เจ็ด วิ่งบนล่าง ศูนย์ ศูนย์กับห้า ปูเน้นศูนย์ ปูเน้นศูนย์ หนึ่งสาม สองสาม ห้าสาม หนึ่งเก้า สองเก้า ห้าเก้า หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ ห้าศูนย์ บนล่างเก้าคูนะพี่น้องเลย บนล่างเก้าคู ส่วนตัวเน้นปู่เน้นติดศูนย์นี่ หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ ห้าศูนย์สามคู่สามหางนี่ ปู่เน้นติดศูนย์เด้อพี่น้องเลย เอาพี่น้องเขาแคปหน้าจอเอา อันนี้คือลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ดของเรา เอา เป็นอีหยัง วันศุกร์ที่สามสิบพฤษภาคมสองห้าหกแปดปู่ศูนย์เจ็ด บนล่างปู่ให้ศูนย์ กับห้า ส่วนจะปู่กับหนึ่งสาม สองสามห้าสาม หนึ่งเก้าสองเก้าห้าเก้า หนึ่งศูนย์สองศูนย์ ห้าศูนย์ ปู่เน้นติดศูนย์นะพี่น้องเด้อ เน้นติดศูนย์เด่นที่ศูนย์นะ มาเบิ่งลายมือของปู่บัดนี้ เห็นบ่ล่ะนี่ ปู่ขีดเส้นใต้เลขศูนย์เป็นตัวเน้นเป็นตัวเด่นนะ มีสัญลักษณ์มีโลโก้พร้อม ปู่ศูนย์เจ็ดนั่นล่ะพี่น้องแคปหน้าจอเอา ถ้ามักกระจัดตะขัดกระพานได้ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ไม่ชอบก็ผ่าน กราบขอบพระคุณปู่ศูนย์เจ็ดหลายๆกับผมคอยพี่น้องเอา มันม่านกันสุขสุขคนเฮงๆรวยๆกัน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้บ้านเฮาให้โชคสวัสดีครับผม